ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ทรัพย์ศุภชัยรุ่งเรืองพืชผลนะครับ วันนี้ก็มาเคลียร์หน้างานครับผม จากที่ฝนตกมา เมื่อวานก่อน วันนี้วันที่สามสองแล้ว หน้างานก็จะโอ้โหเละเทะหมดเลยครับผม ต้องเคลียร์เอาเลนออกครับผมเพื่อจะได้ส่งงาน ครับส่งงานครับผม เพื่อจะวิ่งผมอีกล็อกหนึ่ง ช่วยกันครับผม ทำทาง เละมีแต่น้ำ บ่ายๆนี้ก็น่าจะไม่ได้ วันนี้น่าจะไม่ได้วิ่งหนึ่งวัน ก็รวมแล้วก็หยุดไปสามวัน อยู่กับ โคเมโก้ โคมัตสุรุ่นไหนไม่รู้ โคเมโก้ ยังแรงดีอยู่นะ ถือว่าอะไรเร็วยังเร็วครับตัวเดินยังเร็วใช้ได้ดีอาจจะเก่าไปหน่อย รถไถสองคันครับผมคูโบต้ากับฟอร์ด แรงนะรถไถคันนี้ แรงมากๆ คูโบต้าแล้วดัน ดันกองเดียวครับผมแต่ใช้เวลาดอกยางไม่ค่อยมีนะครับ ยังไม่ได้ซื้อมาเปลี่ยน ดอกเท่าแก่ใหญ่ ทำอะไรของเขาอีก จะไปไหนของเขา